ไปเพื่อนๆ เฮาจะดูความเหนียวมันครับ ไป เอาสูงๆ เลย One, two, three, four โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว ยกสูง 2 เมตรพอละ จิ๊นอยู่บนนี่ครับ ป๊าดโธ่ เน็ด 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 เหนียว เหนียวพอเด้อ เออ ความแข็งเนาะ ปอละ ปอละ เดี๋ยวมันได้กิน <laughs> สวัสดีครับทุกคนครับ ป๊าบแล้วครับ ครัวเมืองรถม้าครับผม เพื่อนๆ ทุกคน วันนี้วัตถุดิบของเราครับ นี่ครับ จิ๊นครับ นี่ เดี๋ยวเราจะมาลาบกันครับ นี่ ตี้เขาฉายาเปิ้นว่าแม่มานหน่อม แม่มานอ่อนนะครับ จิ๊นเนี่ยครับ มา เดี๋ยวมาลาบกันเลยเพื่อนๆ ไปครับ นี่ครับ ซอยกันเลยครับ ก่อนจะลาบครับผม แม่มานหน่อม จิ๊นนี่เนาะ ฉายาเปิ้น สีเขียงไหมอ่ะ
จ้ะ
กันฟ้าผ่าสีเขียง
นี่มาแต่กำลังผลิต
ซอยก่อนจะลาบครับ จิ๊นมันตึงเหมาะขนาดเลยเพื่อนๆ สุดยอด ไป ลาบเลยครับ เขียงลั่น เขียงลั่น แม่มานหน่อม แม่มานอ่อน พ่องก็ว่านะ เออ เน็ดอะ จิ๊นเนี่ย นี่ครับ โรยเกลือครับผม เอาละครับ ปัดโธ่ หันจะนี่นี่มันจะน้อยๆ นะ เดี๋ยวปุ๊สุนบุญนะ ลาบไปครับผม นี่ครับ บะหลิดไม้ตี้เฮาไปฟันมาตะกี้นะครับ เปลือกบะหลิดไม้ครับผม ขูดเลยครับ เพื่อน ไปเพื่อนๆ เฮาจะดูความเหนียวมันครับ ไป เอาสูงๆ เลย One, two, three, four โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว ยกสูง 2 เมตรพอละ จิ๊นอยู่บนนี่ครับ ป๊าดโธ่ เน็ด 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 เหนียว เหนียวพอเด้อ เออ ความแข็งเนาะ ปอละ ปอละ เดี๋ยวมันได้กิน <laughs> ต่อไปก็นี่ครับ เปลือกบะหลิดไม้ หรือเปลือกเพกาบ้านเฮา แล้วก็ลาบครับผม นี่ครับ ลวกเพี้ยมันครับ กับตับมันครับ ต้องกินสุกนะครับเพื่อนๆ นี่ ปอละน้อง ปอละ นี่ครับ รอกำ ลวกน้ำฮ้อนนี่ครับ มีเพี้ยหื้อตวย โอ้ย ฮ้อนมือเว้ย ฮ้อนมือวะ โอ้ย โอ้ย ฮ้อนมือวะ นี่ครับ ขัวในมันครับ ซอยไปเลย เปิ้นหื้อขัวในมาบุเอี้ยเนาะ ลวก เฮาลาบใส่บอล
ใส่ครกตำด้วยน้ำพริก
มันจะได้กินกู้คู่คน นี่ครับ เพี้ยของเฮาครับ เพี้ยฟอ เพี้ยฟอ แล้วก็พริกลาบครับ คนเลยครับผม ใส่เลย โอ้โห เปรี้ยว เปรี้ยว ผงนัวครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ไป เดี๋ยวคนกันเลย
ใส่น้อยกัน
นี่ครับ เหนียวก็เหนียวพอละ
ใส่น้อยสีสัน
พริกลาบเลยนะ ถ้ามันกุ้มแล้วพริกลาบเต็มหน่อย ต้องบอกเน็ตเน็ตเหนียวนักๆ นะพ่อเนาะ ไว้คนเอาครับ เนี่ย ยิ้มหน่อยกะ
จะเปิดเร็วๆ นี่
จะเปิดเร็วๆ นี่ ใส่พริกลาบหน่อย
หมดเลย
คนครับผม แขนยังรถแมคโครเลยย่ำใจ ครับ หอมป้อม แล้วก็ผักไผ่ครับ หอมด่วน คนครับผม
นะ
โอ้ นี่ครับ พ่อครัวเฮาโอดโชว์กัน
ปรุงลงกำเดียวนี่นะ เหมาะกับยอด
กับยอดยัง
ม่วง ม่วง
ยอดม่วงอ๋อ ลาบยังนี่
ลาบพาน
แม่มานนม
ลาบพานแม่นม ดีมันนมเลยแปดเดือน
ห้าวเลย
โอ้ เยี่ยม เหมาะ
นั่นเนี่ย องค์เขาลงควายนอนวะ
องค์ลงควาย
จ้านะ กำเข้า ควักยังรถแมคโครนะ
โอ้ แก้ว
เหมาะแล้วจ้ะ
ผักกาด ผักกาด ผักกาดน้อย
แถมของหวานแถมกึ่ง
หมดเลย โหดแต่วันนี้
ยังบ่กล้ากินกัน เดี๋ยวกินสักกำเนี่ย
เออ เราจะลืมทุกลาบ
ได้กะ
พญาของลาบเนี่ยคือลาบเนี่ย โทษ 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 ขาดขี้เขียง <laughs> มาเด้อ อันนี้กับหยัง โจโลดอกคา
ใส่เครื่องในเลย
เจมส์มาไหนเจมส์
ลำแต๊นะพี่น้อง
มาครับ มาเด้อ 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 ลาบแม่มานนอม มา
ครับ
ปั้นข้าวนึ่งจ๋ำข้าวเบ้าต๋าเลย โหดเลยครับ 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 เหนียวครับ เหนียวพอเด้อ มีกำดอกหัวละอ่อน นี่ นี่ บะแควน หยอดต๊อก ของในมือแดง ลำแต๊นะเพื่อนๆ ลาบแม่มานนอม สุดยอด มากินข้าวตอนด้วยกันครับทุกคน ไป ลุย นี่ทุกคน เมนูนี้ครับ ลาบฟอแม่มานนอม หอมกำเด้อ นี่ จะได้ฝากทุกคนติดตามเพจนะครับ ครัวเมืองรถม้าครับผม วันนี้ครับ นี่ครับ กินข้าวตอนด้วยกันครับ แล้วปะกันใหม่คลิปต่อไปครับ ฝากติดตาม ซับสไครบ์ครับผม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผมครับ